รู้ไหมคะปัญหาที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุคือกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรือที่เรียกว่า sarcopenia ค่ะ ผู้สูงอายุจำนวนมากมีปัญหาการเดินไม่มั่นคง เจ็บเมื่อขยับ เคลื่อนไหวช้าลง หรือแม้แต่การล้มง่ายค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะมีสาเหตุมาจากการที่กล้ามเนื้อค่อยๆลีบหายไปค่ะ และสาเหตุหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ คือการรับประทานอาหารหรือสารอาหารไม่ครบทั้งห้าหมู่ค่ะ การได้รับโปรตีนที่ไม่ครบถ้วนในแต่ละวัน งานวิจัยในไทยนะคะ ระบุไว้ว่า หนึ่งในสาม ของผู้สูงอายุหรือประมาณ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ และยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ ปัญหาเหล่านี้ยิ่งชัดเจนค่ะ ถ้า เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะมีการลดลงมากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ผลที่ตามมานะคะ ไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดหรือการเคลื่อนไหวที่ช้าลงนะคะ แต่เป็นในเรื่องของต้นทุนการดูแลค่ะ ที่อาจจะสูงขึ้น อย่างเช่น ค่ารักษาพยาบาล ค่าเดินทางอาจจะเพิ่มสูงขึ้นถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน และค่ายารักษานะคะ อยู่ที่ สองพัน บาทต่อเดือนค่ะ รวมถึงค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น เมื่อเกิดการล้มแล้วกระดูกหักอีกหลายพันบาทเลยค่ะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ควรกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ โดยเฉพาะโปรตีนที่มีคุณภาพ คาร์โบไฮเดรตที่เหมาะสม ไขมันดี และสารอาหารที่ช่วยดูแลกล้ามเนื้อและลำไส้ จึงเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพในระยะยาว ที่ช่วยให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตได้อย่างแข็งแรงและมั่นใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ใครที่ไม่รู้ว่ามีปัญหาอยู่ไหมนะคะ ลองเช็คดูตามเชนกันได้เลยค่ะ ว่ากล้ามเนื้อขาและกล้ามเนื้อเข่าของเรานะคะ แข็งแรงดีอยู่ไหม โดยการหาเก้าอี้แบบนี้มาสักตัวค่ะ แล้วก็ให้ลุกขึ้นยืนนั่งให้เร็วที่สุดนะคะ ภายใน สามสิบ วินาทีค่ะ ว่าเราสามารถทำได้ทั้งหมดกี่ครั้งค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ ของเชนเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีนะคะ แต่ถ้าใครทำแล้วไม่ถึงเกณฑ์ แสดงว่ากำลังกล้ามเนื้อเข่ามีการอ่อนแรงลงค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เชนมีเคล็ดลับง่ายๆ ในการบริหารกล้ามเนื้อเข่าค่ะ ที่สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ เพียงแค่นั่งดูทีวีก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งเป็นงานวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เพียงแค่นำเก้าอี้มาหนึ่งตัวนะคะ นั่งตัวตรงในลักษณะแบบนี้เลยค่ะ แล้วให้ขานะคะไขว้กันเป็นรูปตัว X ค่ะให้ขาด้านหน้านะคะ ดันไปทางด้านหลัง และขาด้านหลังมาทางด้านหน้านะคะ ออกแรงสวนทางกันค่ะ แล้วค้างไว้นะคะ นับ หนึ่งถึงหก วิค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สลับข้างกันค่ะ เกร็งค้างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดีมากเลยค่ะ ให้ทำท่านี้นะคะ ทำทุกวันเป็นประจำและสม่ำเสมอค่ะ ท่านี้นะคะจะช่วยในการบริหารกล้ามเนื้อเข่าให้แข็งแรงค่ะ ที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุสามารถทำได้ง่ายกว่าการเดิน และให้ผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันค่ะ เชนแนะนำให้ทำทุกๆวันในตอนเช้านะคะ ควบคู่กับการรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ค่ะ ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมันดี วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆค่ะ โดยเลือก Nutriflow ที่มีโภชนาการครบ ห้า หมู่ เหมาะสำหรับ หนึ่ง มื้อ ที่มีทั้งโปรตีนพืชคุณภาพสูง ที่ดูดซึมได้ดี และยังมีกรดอะมิโนที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และช่วยในการส่งเสริมการฟื้นฟูกล้ามเนื้ออีกด้วยค่ะ หนึ่งซองเท่ากับ หนึ่ง มื้อ ทำให้สามารถรับประทานแทนมื้อเช้าได้เลยค่ะ พร้อมกับการบริหารกล้ามเนื้ออย่างการขัดขาหลังจากนี้ทุกวันค่ะ อย่าลืมนะคะ ขัดขา หก วิสลับกัน พร้อมทาน Nutriflow หนึ่งซองในทุกวันค่ะ